วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวมื้อเย็นกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นแกงพริกปลาทรายนะคะ ปลาทรายลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะคะ เป็นปลาทะเลนะคะ แกงพริกก็คือเป็นแกงปักใต้นะคะ จะใส่เครื่องแกงกะทิ แต่ว่าจะไม่ใช้น้ำกะทินะคะ ใช้น้ำเปล่าแทนกะทิก็เลยจะเรียกเป็นแกงพริกหรือว่าแกงเผ็ดนะคะ ก็อันนี้เครื่องแกงกะทิซื้อมานะคะ จากตลาดก็ใส่ไปนะคะ ประมาณสิบบาทนะคะ ก็น่าจะได้หนึ่งแกง เดี๋ยวแตงจะใส่เพิ่มไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่กะปินะคะ สำหรับภาคใต้นะคะ กะปิจะมีสองแบบก็คือเป็นกะปิสำหรับแกงกับกะปิสำหรับทำน้ำพริกนะคะ อันนี้เป็นกะปิแกงลักษณะจะอยู่อย่างนี้นะคะ เนื้อจะเนียนๆหน่อยนะ เดี๋ยวจะตั้งให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็กะปิกับเครื่องแกงละลายแล้วถึงจะใส่ปลานะคะ เดี๋ยวระหว่างที่รอเรามาเด็ดใบยี่หร่านะคะ หรือว่าภาษาใต้เรียกว่าใบราค่ะ นี่นะคะ จะใส่ลงไปในแกงด้วยนะคะ มาเด็ดกันนะคะ อันนี้ซื้อมาห้าบาทนะคะ เด็ดเอาเท่าแต่ส่วนใบค่ะ รสชาติเขาจะเผ็ดร้อนนะคะ ถ้ามาแถวภาคใต้ร้านอาหารนะคะ เมนูแกงพริกปลาทรายจะเป็นเมนูขึ้นชื่อนะคะ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือเป็นปลาทรายทอดขมิ้นนะคะ จะเป็นเมนูที่ขึ้นชื่อสำหรับร้านอาหารใต้ค่ะ ใส่ไม่ต้องหมดก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะดูก่อน กลัวว่ามันจะเผ็ดร้อนจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ คนให้กะปิละลายดี เคล็ดลับก็คือต้องให้น้ำเดือดจัดนะคะ ปลาจะได้ไม่คาวค่ะ เป็นคล้ายๆแกงน้ำยาป่าของภาคอีสานนะคะ น้ำเดือดนะคะ ใส่ปลาค่ะ ใส่ปลาเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งไปคนนะ ถ้าไปคนเดี๋ยวมันจะคาวนะคะ เดี๋ยวตั้งไว้ให้ปลาสุกค่ะ แล้วค่อยปรุงรสกันนะคะ ปลาเริ่มสุกนะคะ เดี๋ยวจะปรุงรสค่ะ ปรุงรสก็ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะคะ อันนี้ใส่ผงชูรสนิดนึงค่ะ ถ้าเพื่อนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่จะใส่แค่นิดเดียวค่ะ แล้วก็ใส่เกลือนะคะ เกลือแค่นิดนึง เพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วนะคะ ใส่เกลือเพื่อเพิ่มความเข้มข้นนิดเดียว ปรุงรสแค่นี้ค่ะ กลิ่นหอมแล้วก็แสบจมูกมากนะคะ ปลาเริ่มสุกนะคะ แตงจะใส่ตัวใบยี่หร่าหรือว่าใบราลงไปเลยนะคะ ตั้งไฟต่ออีกสักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วปิดแก๊สตักไปทานได้เลยค่ะ เมนูที่สองที่จะทำนะคะ ก็จะเป็น หมูแดดเดียวทอดนะคะ เมื่อเช้าแม่ตากแดดเอาไว้ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บมาทอดนะคะ มีปลาแดดเดียวเหลืออยู่ในตู้เย็นด้วย เดี๋ยวก็จะเอามาทอด เพราะว่าเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดด้วยเนาะ อะไรที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดกันนะคะ ไม่ต้องให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ แตงใส่หมูลงไปเลยค่ะ เพราะว่าหมูของเราตากแดดมานะคะ ถ้าน้ำมันร้อนจัดเดี๋ยวหมูจะไหม้ค่ะ หมูค่อนข้างมีเนื้อขาวเยอะนิดนึงนะ เพราะว่ามีหมูส่วนคอนะคะที่เหลืออยู่ ตักผัดแบบทอดแบบผัดไปอย่างนี้นะคะ ทอดหมูเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะใส่ปลาทอดลงไปค่ะ แม่ทำไว้หลายวันแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูแดดเดียวกับปลาแดดเดียวนะคะ ปลาแดดเดียวนี้แม่ใส่เกลือตากแดดทำไว้หลายวันแล้วนะคะ เหลืออยู่สามตัวในตู้เย็นก็เลยเอาออกมาทอดด้วยนะคะ เดี๋ยวจะตักกับข้าวไปให้ที่บ้านคุณย่าด้วยนะคะ ตักแกงนะคะไปให้คุณย่าค่ะ เดี๋ยวจะเอาปลาให้ด้วยหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้สวยที่สุดนะคะ แล้วก็หมูนะคะ หมูแดดเดียว ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับกับข้าวมื้อเย็นวันนี้นะคะ เป็นชีวิตที่บ้านนอกนะคะ ที่เรียบง่าย ก็ปลานะคะ ซื้อมาจากตลาดก็ถาดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอามาแกงก็กินได้นะคะ ประมาณสองมื้อนะ แล้วก็เป็นพวกอย่างเงี้ยค่ะ ก็เก็บเศษหมูในตู้เย็นที่เหลือแช่ติดตู้เย็นไว้นะคะ เอามาตากแดดแล้วก็ทอด ปลาก็เหมือนกันนะคะ ปลาอันเนี้ยค่ะ ปลาทูแขก ถ้าเป็นช่วงที่เขามีเยอะๆนะคะ ก็กิโลกรัมละประมาณห้าสิบบาทนะคะ ชีวิตเรียบง่ายแต่ว่ามีความสุขดีนะคะ